ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก ชื่อตอนว่า ทุบตี ใกล้จะเริ่มกันแล้ว หลายคนที่เข้ามาดูเรื่องสนุกเริ่มจะตึงเครียด หลังจากจิตสังหารได้พัดผ่านไปดั่งลมหนาว มีบางคนต้องการให้เป่ยอยู่สังหาร Li Qi ye Li Qi ye เปิดตาอย่างขี้เกียจมองไปยังเป่ยอยู่และกล่าวว่า ดูเหมือนว่าจะมีข้าที่อยู่ตรงนี้เพียงคนเดียวที่ชื่อ Li Qi ye เจ้ามันก็แค่หมดปลวกที่จะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน นายน้อยเป่ยอยู่กล่าวดูถูก และไม่ได้สนใจ Li Qi ye มากนัก ก่อนจะหันไปกล่าวกับหยวนชัยเหอ ศิษย์น้องหยวน อีกประมาณไม่เกินสองวันนี้ ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยซากศพ และนองเลือด เจ้าน่าจะตามข้าเข้าไปในเมือง ในเมืองน่าจะปลอดภัยกว่า อยู่กับเจ้านี่ก็พามาแต่เรื่องหายนะหรือแม้แต่ความตายเท่านั้น หยวนชัยเหอไม่ทันจะพูดสิ่งใด หลี่เชียก็โบกมือของเขาอย่างไม่ใส่ใจนักและกล่าว ชัยเหอไม่อยากไปกับเจ้าหรอก ดังนั้นจงไปซะ อย่าได้มารบกวนการฝึกตนของข้า อารมณ์ของเป่ยอยู่นิ่งไป เขาต้องการจะลงมือแต่ก็ได้แต่ระงับไว้ ก่อนจะกล่าวอย่างเย็นชาว่า Li Qi ye ไม่วันนี้จะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือไม่ก็ตาม หรือจะเป็นเพราะข้าเป็นศิษย์ของนิกายผลึกมณีทะเล นายน้อยคนนี้ก็มีเหตุผลที่จะเด็ดหัวสุนัขของเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นดูเหมือนว่าหัวของเจ้าจะมีเจ้าของแล้ว ข้าจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่สักสองวัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป่ยอยู่ได้ไปรับรู้ข้อมูลบางอย่างมา ดังนั้นเขาจึงมาเพื่อรับหยวนชัยเหอไป เป่ยอยู่ไม่ได้กระทำการใด จึงทำให้ฝูงชนประหลาดใจ คนเย่อหยิ่งอย่างเขาจะต้องเลือกแก้แค้น Li Qi ye เพราะความแค้นระหว่างพวกเขา แต่ทำไมวันนี้เป่ยอยู่ถึงเลือกที่จะอดกลั้นเอาไว้ในวันนี้ ใครกันที่ทำให้นายน้อยต้องระวังตัวขนาดนี้ เจ้าพูดอย่างกับว่ามีความสามารถพอที่จะเด็ดหัวข้า หลี่เชียหัวเราะอย่างช่วยไม่ได้ ต่อความมั่นใจของนายน้อยและกล่าว ถึงแม้เจ้าจะพยายาม เจ้าเพียงลำพังมันก็ยังไม่พอ เป่ยอยู่เหลือบมองหยวนชัยเหอก่อนจะมองไปยังหลี่ชีเย่ครู่หนึ่งและประกาศกร้าวออกมาว่า แม้ว่าชีวิตของเจ้าจะเป็นของคนอื่นไปแล้ว แต่ข้าก็ยังสามารถหักขาของเจ้าสักข้าง เพื่อเป็นบทเรียนแก่เจ้าได้อยู่ เข้ามาข้าจะแสดงให้ดูด้วยมือเปล่านี้ งั้นเหรอ หลี่ชีเย่ยิ้มและมองไปยังนายน้อย เจ้าจะไม่ใช่อาวุธจริงๆอย่างนั้นเหรอ เอาเลย นายน้อยยิ้มอย่างภาคภูมิ เขามีความมั่นใจในด้านพละกำลังมาก แล้วจึงกล่าวว่า มือของข้าก็เพียงพอแล้วที่จะสั่งสอน ตูม ก่อนที่เขาจะได้พูดจบ หลี่ชีเย่ปล่อยหมัดเข้าที่หน้าของเป่ยอยู่ เขากระเด็นไปบนฟ้าเลือดสาดกระจายไปทุกที่ ได้ยินแม้กระทั่งเสียงกระดูกที่ถูกทำลาย กรามของเขาถูกหมัดบดขยี้ทำให้หน้าตายับเยินจนดูไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนั้นทำให้ฝูงชนจากระยะไกลประหลาดใจ นายน้อยเป่ยอยู่เป็นราชันชีวิตและกรามของเขาก็หักหลังจากปะทะกันครั้งแรกเรื่องนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยยกเว้นแต่ว่าศัตรูของเขาจะเป็นบรรพชนเที่ยงธรรม อ่อนแอเกินไปในเวลานี้ Li Qi ye ก็ยืนนิ่งในจุดเดิมและเช็ดกำปั้นของเขาพร้อมกับรอยยิ้มมุมปากดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ขยับสักนิดมีพลังเพียงแค่นี้ยังกล้าพูดว่าจะสั่งสอนข้าหรือลูกหลานของจักรพรรดิจริงอยู่มีพลังเพียงแค่นี้กลับไปฝึกอีกสักหมื่นปีแล้วค่อยมาสู้เป่ยอยู่ลุกขึ้นตรงขึ้นมาพร้อมกับกรามที่บิดเบี้ยวหมัดแรกของ Li Qi ye ทำลายกรามของเขาเป็นความอับอายที่สุดเท่าที่เขาเคยได้รับมา เพียงพริบตากรามของเขาก็กลับมาอยู่ในสภาพเดิมเขาคือยอดราชันชีวิตดังนั้นจึงสามารถที่จะรักษาอาการบาดเจ็บของตนในระดับนี้ได้ง่ายๆเจ้าสารเลวไปตายซะนี่จะยังให้นายน้อยคงความสง่างามเอาไว้ได้อย่างไรเขากรีดร้องอย่างบ้าคลั่งและสร้างทะเลแห่งดาวตกขึ้นมาตกลงที่ Li Qi ye ยืนอยู่ดาวตกนับไม่ถ้วนไม่เพียงจะบด Li Qi ye เป็นผุยผงแต่ยังปิดผนึกพื้นที่ทั้งพื้นที่ได้การโจมตีอันแข็งแกร่งนี้มีพลังมากพอที่จะทำลายแผ่นดินฝ่ามือฝนดาวตกผู้ฝึกตนมากมายต่างหวาดกลัวการโจมตีนี้เป็นทักษะจักรพรรดิอมตะที่มีชื่อเสียงของนิกายผลึกมณีทะเล ตูมแต่ถึงอย่างนั้นก่อนที่ผู้คนจะรู้ตัว นายน้อยก็กระเด็นไปไกลอีกครั้งและหายไปภายในกลุ่มเมฆถึงจะเป็นสุดยอดทักษะและทะเลดาวตกไร้สิ้นสุดแต่เขาก็ยังคงไม่สามารถหยุดยั้งการลงมือของ Li Qi ye ได้ Li Qi ye ยังเดินได้สบายใจภายใต้การโจมตีของเป่ยอยู่เหมือนกับไม่มีการโจมตีใดที่จะหยุดยั้งเขาได้นอกจากนี้ความเร็วของ Li Qi ye ก็ยังรวดเร็วมากไม่ว่าผู้ฝึกตนจากระยะไกลหรือนายหญิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีใครมองเห็นความเร็วของ Li Qi ye ได้ทันเพราะว่าความเร็วของเขานั้นไปถึงขั้นไร้เทียมทานแล้วกายาไร้นภามาตะกายาไร้มนทินและกายาเวจีอมตะทั้งสามของ Li Qi ye ก็ได้ปรากฏขึ้นแม้แต่ราชันชีวิตยังเป่ยอยู่ก็ไม่มีค่าแม้แต่เพียงจะเอ่ยถึงด้วยความเร็วของกายาไร้นภาและกายาไร้มนทินที่ไม่มีทักษะใดสามารถเข้าถึงตัวได้รวมถึงพลังทำลายของกายาเวจีนี่จะทำให้เป่ยอยู่ทนได้อย่างไรกัน เกิดอะไรขึ้นผู้ชมเริ่มรู้สึกหวาดกลัวแม้แต่ราชันสวรรค์ก็ยังไม่สามารถเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้นายหญิงก็สั่นไปด้วยความตื่นกลัวเช่นกันแม้แต่ตลอดทางที่ผ่านมานางก็ได้เห็นสิ่งที่ Li Qi ye ทำมามากมายหลายต่อหลายครั้งแต่เขาก็ไม่เคยที่จะลงมือด้วยตัวเองและใช้บทแห่งความตายควบคุมศพเท่านั้นตอนนี้ Li Qi ye ลงมือและกำราบเป่ยอยู่ได้ภายในพริบตาเดียวแม้ว่านางจะฝึกตนมายอดเยี่ยมแค่ไหน นางก็ยังไม่สามารถทำได้ หลายคนต่างตกอยู่ในความสับสน กับนายน้อยที่พ่ายแพ้อย่างหมดรูป ตามที่หลายคนคิด คนอย่างเป่ยอยู่น่าจะล้มคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอย่าง Li Qi ye ได้ โดยไม่มีปัญหาเลย แต่ทุกอย่างกลับตรงกันข้ามกับที่พวกเขาคิด นายน้อยพ่ายแพ้อย่างหมดรูป ทำให้พวกเขาประหลาดใจมาก หากจะกล่าวว่า Li Qi ye ใช้สุดยอดทักษะเอาชนะเป่ยอยู่ จะทำให้ทุกคนสามารถยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ได้ แต่ Li Qi ye โจมตี โดยไม่ได้ใช้อะไรเลย แม้แต่ความแข็งแกร่งของพลังงานในสายเลือด ทำให้เรื่องนี้ยากที่จะอธิบาย มีเพียงคนส่วนน้อยเท่านั้น ที่จะมองผ่านไปจนเห็นพลังของกายาทั้งสาม อันที่จริง แม้แต่คนที่สามารถมองความเร็วของ Li Qi ye ทัน ก็ยังไม่สามารถคาดเดากายาที่เขาใช้ได้อย่างถูกต้อง ใครในโลกจะไปคิดว่า จะมีบุคคลที่ฝึกฝนได้ถึงสามกายา สิ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้ นี่คือเทียยี่ผู้ขี้ขลาด ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลัง หลังจากเห็นภาพชัด และมองไปยัง Li Qi ye ราวกับเห็นผี แม้จะไม่รู้ดีนักว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ยังเข้าใจบางอย่าง จนทำให้ตัวของเขาสั่นและเย็นเยือกอย่างช่วยไม่ได้ ยังจำได้ถึงตำนาน ตำนานที่เอ่ยถึงราชันมังกรดำ ตำนานที่เป็นเพียงคำเล่าลือ ที่ในปัจจุบันลูกหลานก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ นอกจากนี้ผู้ที่รู้เกี่ยวกับตำนานนี้ก็ยังมีน้อยยิ่งกว่าน้อย แต่เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่หาได้ยากเหล่านั้น เขาสูดลมหายใจเข้าลึกและทำใจให้เย็นลง และขอบคุณความโชคดีที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับ Li Qi ye ตูม สักครู่หนึ่ง ร่างของนายน้อยเป่ยอยู่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้า ตัวของเขาเต็มไปด้วยเลือดและหน้าอกที่ยุบลง หมัดของ Li Qi ye ประทับที่หน้าอกของเขา แกรก แกรก ปรากฏเสียงกระดูกที่ลั่นขึ้น นายน้อยใช้วิธีที่ไม่น่าเชื่อในการสมานหน้าอกที่แตกหักและยุบลงไปของเขา จนกระทั่งกลับกลายเป็นปกติอีกครั้ง สมกับเป็นราชันชีวิตที่เคยผ่านการลดลงของชีวิตมาแล้ว เต็มไปด้วยพลังงานในสายเลือดและพลังงานชีวิต ที่จะทำให้ผู้คนต่างก็อิจฉา แล้วความเยาว์วัยนั่นอีกก็ยังเป็นสมบัติอย่างดี ผู้เชี่ยวชาญผู้อาวุโสสังเกตว่านายน้อยไม่ได้เสียพลังงานในการสมานแผลที่หน้าอกเลยแม้แต่น้อย จึงกล่าวมาด้วยความอิจฉา มีผู้คนมากมายที่แข็งแกร่งกว่าเป่ยอยู่โดยเฉพาะบรรพชนเที่ยงธรรมจากรุ่นก่อน แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ง่ายเลย ที่จะสมานแผลร่างกายอย่างเขา โดยไม่ได้เสียพลังงานในสายเลือด นี่เป็นเรื่องที่สุดยอดมาก เจ้าสารเลว เจ้าทำให้ข้าโมโห นายน้อยเป่ยอยู่อดไม่ได้ถึงกับต้องคำรามออกมา ครั้งแรกที่ Li Qi ye ลงมือ เขาอาจจะยังไม่ทันตั้งตัว ทว่าเมื่อครู่เขาใช้ทักษะจักรพรรดิ Li Qi ye ก็ยังส่งเขาบินไปบนฟ้า พร้อมกับแผลที่หน้าอกได้ นี่จะทำให้เขาทนความอัปยศได้อย่างไร แต่สิ่งที่น่าอายไปยิ่งกว่านั้นก็คือ เขาไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้นมาตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้า Li Qi ye มีความเร็วอันเป็นเลิศ เขาก็เข้าใจได้ แต่ส่วนที่ซับซ้อนไม่ใช่แค่ความเร็วของ Li Qi ye แต่เขายังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ภายใต้อิทธิพลของทักษะจักรพรรดิอมตะ ราวกับว่าทักษะของเขาไม่สามารถสัมผัสถึงตัวของ Li Qi ye ได้ กับนายน้อยแล้วเรื่องนี้แทบจะเหมือนต่อสู้อยู่กับผี ตั้งแต่เขาสำเร็จเต๋านี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่เขาเคยพบมา ทำให้เจ้าโกรธอย่างนั้นหรอ Li Qi ye ถูหมัดของเขาอย่างอ่อนโยนและกล่าว เจ้าน่าจะขอบคุณสวรรค์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะข้าเลือกที่จะไว้ชีวิตเจ้า เจ้าควรจะใช้ความสามารถทั้งหมดที่มี หรือจะให้ข้าสังหารเจ้าในการลงมือครั้งต่อไป นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้า ตูม นายน้อยเป่ยอยู่ระเบิดออกมาด้วยความโกรธ ร่างของเขาประทุขึ้นพร้อมกับเสียงระเบิดอันดังกึกก้อง ราวกับว่าเขาแบกเจตจำนงแห่งสวรรค์และดวงดาวกำลังสว่างไสวจากเบื้องบนลงเบื้องหน้าเขาเต็มไปด้วยความสว่างไสวเมื่อมองไปยังร่างกายของเขาก็ราวกับว่าเจ้าชายเสด็จลงจากสวรรค์ อำนาจสวรรค์นับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นแล้วฝังตัวเองไว้ในร่างกายของเขา ทำให้ร่างกายของเขาเปล่งประกายเหมือนคริสตัล สวยงามยิ่งนัก กายาผลึกเจตจำนงสวรรค์ บางคนตะโกนร้องออกมาหลังจากเห็นร่างของนายน้อยที่มีสีสันเหมือนคริสตัลใส ดวงตาของเขาเปิดออก และทำให้ผู้คนสังเกตถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ชื่อตอนว่า กายาผลึกเจตจำนงสวรรค์ ผู้ฝึกตนที่อยู่ในระยะไกลต่างก็เครียด และรู้สึกหวาดกลัวหลังจากนายน้อยเป่ยอยู่ เปิดใช้กายาผลึกของเขา กายาผลึกเจตจำนงสวรรค์ ม่านป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ โดยไม่มีพลังใดจะสามารถเจาะเข้าไปได้ ผู้ฝึกตนอาวุโสอดไม่ได้ที่จะพึมพำอย่างอิจฉา ไม่ว่าจะเป็นนิกายหรือผู้ฝึกตนคนใดที่มีความต้องการที่จะฝึกทักษะนี้ ทักษะที่ทำให้ไม่มีใครแตะต้องได้ จะมีอะไรใดๆในโลกที่ดีกว่านี้อีก ที่อนุญาตให้คนใช้งานคงยืนอยู่ได้อย่างไร้พ่าย และไม่มีซึ่งความหวาดกลัวใดๆต่อคู่ต่อสู้ แม้ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้มีโอกาสได้เป็นพยาน เห็นวิชากายาผลึกด้วยตาของตัวเอง การมาครั้งนี้ไม่น่าผิดหวังแล้ว คนรุ่นเยาว์เกิดความตื่นเต้นอย่างเก็บเอาไว้ไม่อยู่ ด้วยความละโมบที่อยากจะเห็นวิชากายาผลึกของนายน้อย หลังจากใช้งานวิชานี้ นายน้อยไม่ได้มอง Li Qi ye อย่างดูหมิ่น เขามั่นใจอย่างมากเมื่อได้ใช้วิชานี้แล้ว จะไม่มีอะไรหยุดเขาได้อีกต่อไป และหากเขาต้องการจะไป ก็ไม่มีใครหยุดเขาได้เช่นกัน Li Qi ye ถึงคราวของเจ้าแล้ว ด้วยความยโส เขาดูถูก Li Qi ye จากด้านบน และกล่าววาจาเย้ยหยัน ถึงเจ้าจะฝึกวิชาที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ เจ้าก็ยังไม่สามารถล้มข้าได้อยู่ดี ตูม หลังจากนายน้อยกล่าวจบ Li Qi ye ได้ปลดปล่อยพลังด้วยหมัดที่ทรงพลังของเขา และชกใส่นายน้อยด้วยความเร็วขั้นสุดยอด ทว่านายน้อยก็ยังคงยืนอยู่นิ่งๆ โดยไม่กลัวอันตราย แม้แต่สามกายาอมตะของ Li Qi ye ก็ยังไม่สามารถทำลายการป้องกันของนายน้อยได้ หากปราศจากบรรพชนเที่ยงธรรม แม้แต่ราชันปีศาจก็ยังไม่สามารถตรวจจับการโจมตีของ Li Qi ye อย่างชัดเจนนัก แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็รู้สึกถึงพลังที่บรรจุอยู่ในหมัดของเขา พลังที่ทำให้โลกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ชัดเจนเลยว่าแทบจะไม่มีใครเลยที่สามารถทนหมัดที่ทรงพลังนั้นได้ แต่ถึงอย่างนั้นนายน้อยก็ยังยืนได้อยู่อย่างไม่สะทกสะท้าน ดังเช่นเขาเป็นบรรพชนที่ไม่มีพลังใดยับยั้งได้ อะไรกัน เจ้ามีพลังแค่นี้เองอย่างนั้นหรอ นายน้อยทันใดนั้นก็รู้สึกเหมือนกู้หน้าขึ้นมาได้ หลังจากถูก Li Qi ye หยามไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว เขาต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อให้ Li Qi ye ชดใช้ความอับอายก่อนหน้านี้ นายน้อยหัวเราะด้วยความภาคภูมิใจและบอกกับ Li Qi ye แม้แต่มดอย่างเจ้า จะมีพลังมากแค่ไหน เจ้าก็ไม่มีวันทำอันตรายข้าได้ แม้แต่ปลายเส้นผมสักเส้นมิน่าแปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเย่อหยิ่งเช่นนี้ เป็นเพราะว่าเขามีความมั่นใจอย่างมากในทักษะลับ เขาเคยใช้ต่อกรกับเย่ชิงเฉินมาก่อน แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คู่แข่งของเย่ชิงเฉิน แต่เย่ชิงเฉินก็ไม่สามารถทำลายกายหยาบนี้ และสร้างบาดแผลกับเขาได้ นายน้อยเป่ยอยู่เคยใช้กายาของเขาเพื่อต่อสู้กับบรรพชนเที่ยงธรรม แม้แต่พลังของบรรพชนเที่ยงธรรมก็ไม่สามารถทำอันตรายต่อเขาได้ ในสายตาของเขาไม่มีใครในโลกที่จะสามารถทำลายกายาผลึกเจตจำนงสวรรค์ได้เลย อันที่จริงเขาเองก็ไม่ใช่คนเดียวที่เชื่อ แม้แต่นิกายผลึกมณีทะเล และผู้ฝึกตนในโลกสมุนไพรหินต่างก็คิดเช่นนี้ ตูม พลังทำลายอันหนักหน่วงจาก Li Qi ye กระทบเข้าศีรษะของเขาหลังจากที่เขาพูดจบ พลังทำลายที่ทำลายได้แม้แต่ดวงดาว แต่เป่ยอยู่ก็ยังคงไม่เป็นอันตรายและก็ไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆ ในโลกนี้มีเพียงกายายอดเพชรขั้นสมบูรณ์ที่จะสามารถเทียบได้กับกายาผลึกเจตจำนงสวรรค์ ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวหลังจากเห็นพลังการทำลายของ Li Qi ye ที่ล้มเหลวในการทำให้นายน้อยเคลื่อนไหว ผู้คนที่ยังเหลืออยู่ได้แต่มีความหวังที่จะได้ฝึกวิชาลับแบบนี้ และกลายเป็นคนที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ เจ้าทำได้แค่นี้เองอย่างนั้นหรอ นายน้อยกล่าวอย่างดูถูก ใช้อาวุธของเจ้าสิ ถ้าเจ้ามีสักอย่าง ต่อให้จะเป็นสมบัติของจักรพรรดิระดับชีวิต หรือสมบัติระดับแท้จริงก็ได้ เอาเลยใช้มันกับข้า ไม่เช่นนั้น ด้วยพลังของเจ้า ไม่ว่าจะทำร้ายข้าครั้งเดียวหรือหมื่นครั้ง ก็ไม่สามารถทำร้ายข้าได้ แม้แต่เส้นผมของข้า ถ้าเจ้าใช้ไข่ทุบทำลายก้อนหิน แม้แต่ไข่เป็นพันฟอง ก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆต่อหินได้ ในตอนนี้นายน้อยไม่ได้สนใจคุณธรรมอะไรนั่นแล้ว ด้วยสถานะ และการดูถูก Li Qi ye อย่างก้าวร้าว เป็นเป้าหมายของเขาไปแล้ว ถ้ามีใครสักคน ฝึกฝนกายาผลึกก็น่าจะท้าทายสมบัติจักรพรรดิเช่นเดียวกันนี้ได้ บางคนพึมพำออกมา ทุกคนทราบดีว่าอาวุธจักรพรรดินั้นทรงพลังมากเกินไป เกินกว่าที่ร่างกายธรรมดาจะต้านได้ แต่ถึงอย่างนั้นเป่ยอยู่ก็ไม่ได้หวาดกลัวสิ่งใด แถมยังท้าทายอาวุธประเภทนี้ แค่นี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่า เขามีความมั่นใจในกายาของเขาเป็นอย่างมาก สมกับเป็นพลังของกายาผลึกเจตจำนงสวรรค์ Li Qi ye ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความโกรธจากการท้าทายของเป่ยอยู่แต่อย่างใด และพูดอย่างติดขี้เกียจว่า เป็นว่าเจ้าเปลี่ยนร่างมาจากมณีเหล็ก ไม่น่าสงสัยเลยว่าทำไมเจ้าสามารถฝึกวิชากายาผลึกได้ถึงระดับนี้ น้อยคนนักที่จะสามารถทำมันได้ นี่คงเป็นเพราะเจ้ามีข้อได้เปรียบตามธรรมชาติ ฮึแล้วยังไงล่ะ เป่ยอยู่นิวนา และกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า คุกเข่าขอร้องข้าเดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้นข้าจะฉีกร่างของเจ้าเป็นชิ้นๆ กลับกลายเป็นว่ารูปร่างที่แท้จริงของเป่ยอยู่นั้นคือมณีเหล็ก รูปร่างที่แท้จริงของเขาแทบจะใกล้เคียงกับจักรพรรดิอมตะจริงอยู่ ด้วยจักรพรรดิอมตะนี้เป็นหยกมณีที่หาได้ยากอย่างยิ่ง ที่กลายเป็นผู้รู้แจ้งแห่งเต๋า รูปร่างที่แท้จริงของอัญมณีเช่นนี้ค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกัน อัญมณีนี้เป็นแร่ที่หาได้ยากมาก แต่อัญมณีปีศาจกลับหาได้ยากมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นนายน้อยจึงสามารถคงกายานี้ได้ถึงหกวันหกคืน Li Qi ye ฉีกยิ้มและถาม เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะคุกเข่าอ้อนวอน ก็แค่กายาผลึกเจตจำนงสวรรค์ เจ้าคิดว่าตัวเจ้าจะไม่สามารถล้มได้อย่างนั้นหรอ ก็ลองทดสอบดูว่าจริงหรือไม่ นายน้อยเป่ยอยู่ยิ้มอย่างไม่แยแสและดีดนิ้วที่ดูคล้ายกับดาวตกที่กำลังผ่านท้องฟ้า มีประกายงดงามจนแทบทนไม่ได้ กายาผลึกเป็นกายาที่ไม่สามารถล้มได้ ช่วงเวลาที่เขาใช้อำนาจของกายานี้โจมตี แม้แต่ราชันชีวิตในระดับเดียวกันก็ยังน่าซีด Li Qi ye ไม่แม้แต่จะเอี้ยวตัวหลบ เขารวบรวมพลังไว้ที่หมัดด้วยความเร็วสูง ประทะเข้ากับนิ้วดาวตกของนายน้อย ปัง เสียงแตกกระจาย ทำให้เกิดรูขนาดใหญ่หลังจากพลังท้าทายสวรรค์ประทะต่อกัน มันง่ายที่จะคาดเดาถึงพลังของทั้งสองฝ่าย แม้แต่หลังของนายน้อยก็ไม่สามารถทำให้ Li Qi ye ขยับได้ แต่ Li Qi ye ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เช่นกัน พื้นหลังของเจ้า Li Qi ye เป็นใครกันแน่ ทำไมเขาถึงได้ทรงพลังเช่นนี้ ตัวตนจากรุ่นก่อนตกตะลึงจากภาพที่เห็น ตั้งแต่แรกมาจนบัดนี้ ก็ยังไม่มีใครรู้ถึงสถานะของ Li Qi ye และพื้นหลังของเขา การโจมตีของเขาไม่ได้ใช้ทักษะหรือเทคนิคใดๆ เจ้าก็แค่พึ่งกายาผลึกของเจ้าเท่านั้น Li Qi ye ส่ายหัวและยิ้ม โชคร้าย ที่เจ้ามาพบกับข้า พลังของกายาผนึกล้วนไร้ค่า เจ้าเด็กปากดี นายน้อยออกปากด้วยความโกรธ ถึงพลังกายาผลึกของข้าอาจจะไม่มีอะไรก็ตาม แต่มันก็มากพอแล้ว ที่จะดูถูกโลกใบนี้ ไม่มีสิ่งใดที่จะทำลายมันได้ตลอดยุค นายน้อยเป๋ยอยู่นั้นภูมิใจมากขึ้น หลังจากกล่าวไป คำพูดของเขานั้นเป็นเรื่องจริง ไม่มีใครที่สามารถจะทำลายกายานี้ได้ตลอดหลายปี พลังของมันทำให้เขากล้าท้าทาย ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นใคร แม้ว่าอัจฉริยะหลายคนก่อนหน้านี้รวมถึงเย่ชิงเฉิน นายน้อยก็ยังไม่หวาดกลัว แม้ว่าเขาจะไม่สามารถแข่งเจตจำนงแห่งสวรรค์กับเย่ชิงเฉินได้ แต่เขาก็มั่นใจว่าเย่ชิงเฉินทำลายกายาของเขาไม่ได้ ไม่สามารถทำลายได้อย่างนั้นเหรอ Li Qi ye ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างช่วยไม่ได้ หลังจากได้ยินและประกาศก้อง ก็ดี ถ้าเจ้ามั่นใจขนาดนั้น ในวันนี้ตัวข้าจะทำลายความมั่นใจนั้นเอง ให้ข้าได้ทำลายตำนานบทขยี้กายาผลึกเจตจำนงสวรรค์ของเจ้าให้ดู เพียงแค่เจ้าอย่างนั้นเหรอ นายน้อยชี้ไปยัง Li Qi ye ก่อนจะหัวเราะอย่างคุมไม่ได้ จนแทบน้ำตาซึม ทำลายกายาผลึกเจตจำนงสวรรค์อย่างนั้นเหรอ <laughs> นายน้อยไม่อาจจะอดกลั้นเสียงหัวเราะได้ นี่เป็นเรื่องตลกที่สุดเท่าที่ข้าเคยได้ยินมาเลย แต่ Li Qi ye ก็ไม่ได้กดอะไรแถมยังยืนอย่างสบายๆ รอให้นายน้อยได้หัวเราะเสร็จก่อน ข้าก็ไม่เห็นว่าจะน่าขันตรงไหน ดูเหมือนว่ามาตรฐานความตลกของข้าจะสูงไปหน่อย หลังจากนายน้อยขำเสร็จแล้ว Li Qi ye ก็แสดงความคิดเห็นอย่างใจเย็น อันที่จริงหลังจากได้ยิน คนที่หัวเราะไม่ได้มีเพียงแต่นายน้อยเท่านั้น แต่ผู้ฝึกตนมากมายก็ยังหัวเราะออกมาด้วยเช่นกัน ผู้อาวุโสได้แต่ส่ายหน้าและกล่าวยิ้มยิ้ม ลูกวัวน้อยไม่ได้มีความเกรงกลัวต่อเสือใหญ่เลย บางที Li Qi ye อาจจะไม่รู้ถึงความหมายที่แท้จริงของกายาผลึกก็ได้ บางคนถึงกับขำจนศีรษะสั่นเทา เพราะช่างเป็นเรื่องตลกที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยได้ยินมาเลย Li Qi ye ช่างไม่รู้ข้อจำกัดของตน จะกี่ล้านปีผ่านไป ก็ไม่มีใครสามารถทำลายกายาผลึกได้ แล้วเจ้าเด็กน้อย Li Qi ye ที่ประกาศออกมานั้น มันก็แค่ฝันกลางวัน นายน้อยเลิกขำและชี้ไปยัง Li Qi ye ด้วยความดูถูกและตะโกน เจ้ามันประเมินตัวเองสูงเกินไปเจ้าสารเลว นายน้อยกล่าวอย่างสบาย Li Qi ye เจ้ารู้หรือไม่ ว่ามีกี่คนที่ต้องการทำลายกายาผลึกของข้าในรุ่นนี้ เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีตัวตนแบบใดที่กล่าวเช่นนั้น ข้ารอฟังอยู่ จักรพรรดิอมตะคนใดต้องการจะทำลายกายาผลึกนั้น นายน้อยตอบอย่างภาคภูมิใจ กว่าหมื่นล้านปีมาแล้ว มีจักรพรรดิอมตะไม่ต่ำกว่าสิบคน ที่ต้องการจะทำลายกายาผลึกเจตจำนงแห่งสวรรค์ ข้าจะไม่นำชื่อจักรพรรดิอมตะคนเก่ามา แต่ล่าสุดแม้แต่จักรพรรดิอมตะต้ากงและจักรพรรดิอมตะหยินเทียนก็ยังไม่สามารถทำได้